สวัสดีครับผมผมลูกหมูเอง ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการออกตามหาผู้พิทักษ์ทั้ง 4 ตนที่จะพาเพื่อนๆไปสู่เมือง Rank S กันได้ครับผม ก็ในคลิปวิดีโอนี้จะมีทั้งการปลดยังไง เริ่มต้นยังไง แล้วก็ถวายอะไรบ้าง และของถวายต้องหายังไงครับผม ในคลิปวิดีโอนี้บอกไว้หมดได้เลย แต่ก่อนอื่นนะ ขอกดไลค์กดแชร์กด 1 หัวใจกด 1 แชร์ หรือกด Subscribe ให้ผมด้วย หรือคอมเมนต์1คอมเมนต์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะอีกนิดเดียวผมก็เปิดได้แล้วจะได้มีกำลังใจทำต่อครับผม ถ้าใครกดแล้วทำอะไรเสร็จแล้วไปมาเริ่มกันเลย ก็เนื้อหาส่วนนี้เป็นหนึ่งใน quest ทำเมือง Rank S ของเพื่อนๆเลยผม ในหมวดหมู่ของมรดกหรือพานนางฟ้านั่นเอง ก่อนที่เราจะเริ่ม quest พานนางฟ้าระดับ Rank S เนี่ยเพื่อนๆต้องมีเงื่อนไขตามนี้ก่อนนะผม ก่อนที่จะรับ quest เนาะเงื่อนไขที่ 1 เมืองของเพื่อนๆต้อง rank A ขึ้นไป เงื่อนไขที่ 2 rank ในหมวดหมู่ของมรดกต้อง rank A ด้วยเช่นกัน และเงื่อนไขที่ 3 ต้องมี quest พัฒนาเกาะไปเป็น rank S ตามเหตุการณ์นี้เลยครับผม ถ้าใครมีเหตุการณ์นี้เรียบร้อยแล้วแปลว่าเงื่อนไขเราทุกอย่างครบแล้ว ถ้าเราเงื่อนไขเราครบแล้วให้ไปบริเวณของวิหารทะเลสาบก็จะเกิดอีเวนท์ที่นางฟ้าจะให้ quest เรามาเพื่อตามหาผู้พิทักษ์ทั้งสี่ที่ซ่อนตัวอยู่ทั่วเกาะนี้ผมให้พวกเขามาซ่อมแซมภาพจิตรกรรมฝาผนัง เมื่อเรารับ quest เสร็จแล้วก็จะมีเสาถวายโผล่ขึ้นมา แต่เสาถวายตรงนั้นเราไม่สามารถถวายอะไรได้เลยเพราะเรายังไม่ได้เจอกับผู้พิทักษ์ทั้งสี่ตรงนั้นครับผมแล้วผู้พิทักษ์ทั้งสี่ตรงนั้นอยู่ตรงไหนไปเดี๋ยวผมจะพาเดินไปนะครับผมว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ขอเริ่มด้วยที่ผู้พิทักษ์ตนที่1 Master Slime สลามที่อยู่เหนือสลามทั้งปวง ก็เดินทางไปหาเขามันก็ไม่ได้ยากครับผมเพราะเขาอยู่ในป่าที่เราวิ่งผ่านไปผ่านมาแต่เราผมตรงเราจุดสังเกตก็คือมันจะมีถ้วยอยู่สามถ้วยตรงนี้ครับผมตรงนี้ทางเข้าของบ้านเขาแต่ทางเข้าของบ้านเขาจะมีอะไรบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงอยู่ตรงนี้ก็คือท่อนไม้ใหญ่ครับผมแนะนำให้เอาขวานจามเข้าไปทีนึงเพื่อเปิดทางให้กับเขาครับผมเพราะว่าผมก็โดนมาเรียบร้อยแล้วผมก็งงว่าทำไมเข้าไปไม่ได้อ๋อมีไม้อยู่ตรงนั้นผมเลยจามทีนึงอย่าพลาดเหมือนผมเนาะเมื่อเราเข้าไปแล้วพูดคุยกับเขาเขาจะไหว้วานให้กับเราเพื่อหาของ 5 ชิ้นให้กับเขานะผมก็คือประมาณว่าเราคุยกับเขาเสาตรงถวายก็จะเปิดออกให้เราไปดูว่าเขาต้องการอะไรตรงเสา เมื่อเรามาดูที่เสาแล้ว เขาต้องการหาของ 5 ชิ้นนะครับผม 5 ชิ้นนั้นก็มีได้แก่วัตถุโบราณในกล่องสมบัติที่เราตีได้ทั่วๆไปอะไรก็ได้ครับผม 4 ชิ้น ฟอสซิลอะไรก็ได้ 4 ชิ้น กระเป๋าสลามจากร้านค้าลิงตรงใกล้ๆเหมืองผมอีก 1 กระเป๋า แล้วก็แหวน monster ที่ร้านขายของ dungeon อีก 1 วง แล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์ที่เราสามารถ craft ได้ ที่เราไปเอาสูตร craft มาจากดรลิงครับผมอีก 1 เครื่อง เมื่อเราถวายให้กับเขาครบหมดแล้วเขาจะดีใจมากครับผม แล้วก็จะมอบของรางวัลเป็น 1 ภาพจิตรกรรมบนฝาผนังที่ตรงเสาตรงซ้ายสุด1รูปผมโผล่ขึ้นมากับชุดสลามที่ผมรู้สึกว่าสวยมากเลยครับผม ก็ ตัวของมาสเตอร์สลามก็จะมีประมาณนี้ผมไปดูตัวต่อไปได้เลย ผู้พิทักษ์ตนที่ 2 ราชาแห่งลิงทันลิงที่อยู่บนจุดสูงสุดของเหล่าลิง การเดินทางไปหาเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมากครับผม ถ้าหากใครผ่านตัวถวายเสาไม่เรียบร้อยแล้วทางนั้นเขาจะเปิดครับผม ซึ่งเขาจะอยู่ในป่าไม้แดงโซน 2 ก็การจะไปทางนั้นได้เราต้องถวายพานให้กับนางฟ้า พานไหนก็ได้อะให้ครบรวมกัน 14 พานครับผม ก็ 4 เสาก็ 14 พานอะก็ในนั้นก็ต้องถวายให้ครบอยู่แล้วเพราะว่ายังไงเราต้อง rank A เราก็ต้องถวายให้หมดครับผมก็ 14 พานด้วยกันทางป่าไม้แดงตรงนั้นจะเปิดออกเนาะถ้าหากเราไปเจอเขาแล้วอะเขาจะไหว้วานให้เราหาของอะประมาณ 5 ชิ้นเหมือนกันครับผมเอาไม่ใช่สิ4ชิ้นครับผมแต่ตัวนี้4ชิ้นนึกว่า5ชิ้นซะอีกก็ประมาณ4ชิ้นด้วยกันผมแต่เป็นของแอบยากนิดนึงเนาะก็มีอะไรกันบ้างนะมาดูครับผมอันแรกคือแยมทุเรียนระดับออสเมียนหรือระดับดาวม่วงเนาะโอ้อันนี้อาจจะไม่ได้ยากเท่าไหร่ก็8โหลด้วยกันจำนวนที่เราต้องถวายครับผมอันที่2คือมังคุดระดับดาวออสเมียนหรือดาวม่วง8โหลเหมือนกันตรงนี้แอบยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องหาในฤดูใบไม้ผลิเท่านั้นแล้วก็ไม่ใช่ว่าออกบ่อยมากเนาะ28 วันเราต้องพยายามเก็บไว้ดาวออสเมียนไม่ใช่ว่าออกตลอดบางผมเก็บตั้งแต่เริ่มเควกอ่ะผมเริ่มเควกตัวนี้ตอนที่อยู่ประมาณวันที่8ที่9แล้วอ่ะเหลืออีกเวลา20 วันเพื่อผมต้องหาตัวมังคุดอ่ะโอ้เกือบไม่ทันเหมือนกันนะผมก็พยายามเก็บไว้ก่อนเนาะดาวออสเมียนเอาไปทำแยมแล้วไปถวายเขาในโอกาสที่เราพร้อมจริงๆเนาะและอันต่อมาคือลิ้นจี่ดาวออสเมียนอันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับผมก็ปลูกได้ปกติเลยแล้วก็สุดท้ายคือตัวมะม่วงแบบดาวออสเมียน8ผลเช่นกันนะผมทั้งหมดนี้ถ้าเราถวายให้กับเขาแล้วโผล่มาอีกหนึ่งอันผมใกล้ๆกับมาสเตอร์สลามเลยโผล่มากลางปึ้งขึ้นมาเลยผมกับชุดลิงของเขาก็แอบสวยเหมือนกันชุดนี้ เพื่อนๆก็เตรียมมังคุดไว้ละกันสำหรับตัวนี้เนาะมันอาจจะยากนิดนึงตรงที่หามังคุดแต่อย่างอื่นก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับผมไปเราไปดูตัวต่อไปกันได้เลยผู้พิทักษ์ตนที่3แพนด้าผู้บรรเลงบทเพลงแพนด้าเชน ก็การจะพบแพนด้าเชนเนี่ยก็ไม่ได้ยากมาผมเราเจอตั้งแต่เราได้บ่อออนเซ็นมาเรียบร้อยผมตอนเวลาเราลงไปแช่น้ำร้อนเราจะเจอแพนด้าตัวหนึ่งที่กำลังเป่าขลุ่ยเป่าอะไรอยู่นั้นใช่ไหมครับผมถูกต้องผมนั่นคือแพนด้าเชนนั่นเองผมพอเราจะเข้าไปตรงนั้นได้อะเราต้องถวายพานทั้งหมด10พานด้วยกันรวมๆกัน10พานเนาะก็จะเปิดทางเข้าไปตรงนั้นอยู่แล้วเมื่อเราไปคุยกับแพนด้าเชนแล้วแพนด้าเชนจะให้เราไปหาของอยู่ประมาณ4อย่างผมซึ่งของ4อย่างนั้นก็คืออาหารเป็น4เมนูด้วยกันผมซึ่งไอ้4เมนูเนี่ยมีอะไรบ้างนั้นส่วนประกอบยังไงหาส่วนประกอบยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นแต่ละเมนูเป็นอย่างๆครับผมขอเริ่มที่เมนูแรกเลยครับผมคือปอเปี๊ยะสดจำนวนการส่ง4ชิ้นครับผมส่วนประกอบมีตามนี้เลยตัวหน่อไม้ก็หาได้ง่ายๆแถวนั้นผมแถวๆที่แพนด้าเชนอยู่เลยกับตรงเสาวาบบ่อออนเซ็นครับผมตรงนี้จะเกิดบ่อยเห็นบ่อยที่สุดอยู่ตรงนี้ครับผมส่วนอันที่2คือแครอทก็หาไม่ยากเหมือนกันปลูกแล้วก็เอามาทำผมส่วนสุดท้ายคือกุ้งกับปูอันนี้อาจจะยากนิดนึงผมก็มันต้องตกก็ใช้เวลาถ้าหากเป็นกุ้งก็ไปหาที่บ่อน้ำในสวนเราตรง ซ้ายล่างไม่ใช่ขวาบนดิซ้ายล่างผมซ้ายล่าง ส่วนปูไปหาตรงที่ทุ่งนาใกล้ๆกับทางขึ้นไปของสวนเราผมอยู่ตรงประมาณนี้แหละ ตรงนี้ก็ตกง่ายดีครับผมแนะนำแค่2จุดตรงนี้เนาะแล้วก็อุปกรณ์ในการทำครัวก็คือตัวกระทะนั่นเอง เมนูที่2ผมรวมมีดกะทิสดจำนวนการส่ง 4 ชิ้นด้วยกันผม ตัวของรวมมีดกะทิสดเนี่ยเริ่มด้วยนมวัว วงเล็บนมวัวผมนมแกะนมควายไม่ได้ครับผมต้องเป็นนมวัวเท่านั้นทุกขนาดไม่ว่าขนาดไหนก็ตาม ต้องเป็นนมวัวเท่านั้นครับผม อันที่ 2 มันเทศคือ sweet potato ผม อันที่ 3 คือน้ำเชื่อมไอตัวน้ำเชื่อมเนี่ยเราต้องเอาอ้อยอ่ะเข้าเครื่องทำชีสผมถึงจะได้ไซรัปหรือน้ำเชื่อมออกมา และอันสุดท้ายคือมะพร้าวทุกชนิดเลยผมที่หาได้ตามต้นมะพร้าวทั่วเกาะทุกคนรู้อยู่ยังว่าต้นมะพร้าวทั่วเกาะสามารถเขย่าแล้วมีมะพร้าวตกมาได้ผมแล้วก็แต่ละฤดูไม่ตกไม่เหมือนกันด้วยนะก็แนะนำเขย่าบ่อยๆเก็บไว้บ่อยๆผมแต่หากใครลืมแล้วดูแล้วทั่วเกาะมันไม่มีร้านลุงเบนมีขายผมก็วิ่งไปร้านลุงเบนทุกเสาร์อาทิตย์ก็มีขายให้เราซื้อมาใช้ครับผมอุปกรณ์ทำครัวของกะทิสดนี่ก็คือเครื่องครัวเซรามิกต่อมาก็คือเทมเป้ทรงเครื่องจำนวนการส่ง 4 ชิ้นด้วยกันผมตัวส่วนประกอบในการทำเนี่ยก็คือมีใบเบซิลเกลือละเอียด ตัวเกลือละเอียดเนี่ยวิธีทำก็คือให้เราเอาเกลือก้อนจากในทะเลเอาไปใส่ตัวกังหันผมเราจะได้เกลือละเอียดออกมา ส่วนเทมเป้สดก็วิธีทำก็คือนำถั่วเหลืองที่เราปลูกเฉพาะในฤดูใบไม้ผลิไอตัวเหลืองๆตัวนี้ผมไปใส่โหลทำแยม แล้วเราจะได้ออกมาผมเป็นเทมเป้สดเอาทุกอย่างเนี้ยไปทำในเครื่องครัวเตาย่างผมหรือเครื่อง grill อ่ะตัวเตาย่างตัวนี้ผมก็จะได้ตัวเทมเป้ทรงเครื่องออกมาเองครับผม อันสุดท้าย อะไรผมเรียกโคเซโลขนุนถูกเปล่าผมอ่านออกเสียงไม่ถูกแล้วโคเซโลขนุนใช้จำนวน 4 ชิ้นครับผมก็จะมีตัวขนุนเป็นส่วนประกอบมันฝรั่งนมแบบใดก็ได้ขนาดไหนก็ได้ แล้วก็เห็ดอะไรก็ได้ผม แล้วก็เครื่องครัวที่เราต้องใช้ก็คือเตาอบนั่นเอง ถ้าเราได้ของครบทั้ง4อัน4ชิ้นเนี่ยไปถวายครบหมดแล้วกับแพนด้าเชนอ่ะแพนด้าเชนจะให้ชุดจีนๆที่ดูเรารู้ผมชอบนะ ชุดจีนๆกับภาพฝาผนังอีกหนึ่งฝาใกล้ๆกับตัวลิงผมขึ้นมาตรงกลางปึ้งขึ้นมาแล้วผมสวยงาม ก็อาจจะใช้เวลาในการหาของนิดนึงเนาะตัวของแพนด้าเชนแต่ส่วนใหญ่จะทำง่ายเป็นของที่ทำง่ายๆครับผมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่อาจจะต้องรอของบางอย่างในการทำเนาะถ้าใครทำเสร็จแล้วก็ไปดูตัวสุดท้ายกันเลยครับผมผู้พิทักษ์ตนสุดท้าย ราชินีแห่งสวรรณาเลดี้ลาวานาเลดี้ลาวานาเนี่ยจะกดตัวหลังเราได้ quest สี่ผู้พิทักษ์มาครับผม ถึงแม้เราจะเปิดพื้นที่สวรรณาได้แล้วอ่ะเลดี้ลาวานาก็ยังไม่ปรากฏตัวให้เราเนาะตราบใดที่เรายังไม่มี quest นี้ก่อนเนาะพอน้องปรากฏตัวแล้วอ่ะเราสามารถซื้อของอะไรต่างๆ เช่นควายหรือกับนกกระจอกเทศจากน้องได้เลยครับผม ตัวนางอ่ะก็จะให้เราไปหาของเหมือนกันจำนวน 5 ชิ้นด้วยกันผม โดย 5 ชิ้นเนี่ยมีตามนี้เลยครับผม นมควายขนาดใหญ่แบบดาวออสเมียน4โหล ชีสควายหมักขนาดใหญ่แบบดาวออสเมียนจำนวน 4 ชิ้น ก็ทำง่ายๆผมโดยการเอาควายเนี่ยไปใส่ในถังหมัก ก็ชีสควายก็ทำมาจากนมควายขวดใหญ่อะแบบอันเต็มตัวนะอันใหญ่อะออกมาจะได้เป็นชีสขนาดใหญ่ผม แล้วเอาชีสตัวเนี้ยไปใส่ในถังหมักอีกทีนึงจะออกมาเป็นชีสควายหมักขนาดใหญ่ครับผมใช้ 4 ชิ้นเหมือนกันไข่เยี่ยวม้านกกระจอกเทศแบบดาวออสเมียน 4 ชิ้น การทำไข่เยี่ยวม้าเนี่ยก็ไม่ได้ยากเหมือนกันครับผม โดยการที่เราเอาไข่ของเราอ่ะไข่นกกระจอกเทศไปใส่ในโหลทำแยม ออกมาเป็นไข่เค็ม พอได้ออกมาเป็นไข่เค็มนกกระจอกเทศก็เอาไปใส่ในถังหมักเหมือนเดิมผมก็ออกมาเป็นไข่เยี่ยวม้าระดับต้องเป็นระดับดาวออสเมียนด้วยนะดาวออสเมียนนี่แหละดาวออสเมียนเหมือนกันผมใช้จำนวน 4 ชิ้นเหมือนกัน มายองเนสนกกระจอกเทศแบบดาวออสเมียนจำนวน 4 โหลครับผมและสุดท้ายร่องรอยไดโนเสาร์ที่เราหาได้จากถ้ำแห่งความทรงจำจำนวน 5 ชิ้น ก็ไอ้ร่องรอยไดโนเสาร์เนี่ยก็หาไม่ยากเหมือนกันผม แต่มันจะพ่วงไปถึงพิพิธภัณฑ์เลี้ยงเอสครับผมเดี๋ยวเราจะพูดในอนาคตละกันเนาะถ้าหากเราได้ของทั้งหมดเนี่ยไปถวายกับนางจนครบแล้ว เราจะได้ชุดเสือดาวมาจากเลดี้ลาวานา แล้วก็ภาพจิตรกรรมอันสุดท้ายผม พอเราได้ครบหมดแล้วเนี่ยตัวนางฟ้าหรือนางเทพธิดาเนี่ยก็จะมาหาเราแล้วก็แสดงความยินดีว่าเราอ่ะพัฒนาไปถึง rank S แล้วได้ครับผมก็อีกคนหนึ่งที่โผล่มาแล้วก็ปลื้มปิ่มและตกใจกับสิ่งที่เราเคยทำก็คือแพนด้าเชนนั่นเองครับผมบอกเลยว่าเนื้อหาตรงข้างหลังอ่ะมันสนุกจริงๆอยากให้ไปอ่านเนาะภาษาไทยมาแล้วอ่านนิดนึงครับผมสนุกจริงๆของรางวัลหลังจากที่เราทำทั้งหมดหมดแล้ว quest ตัวนี้เสร็จแล้วเราจะได้เมือง rank S ในสาขาไม่สิในหมวดของมรดกเป็น rank S ขึ้นมาผมก็บวกแต้มในการเมือง rank S เข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคลิปวิดีโอนี้ ผมอาจจะทำแบบลวกๆไปหน่อยก็ขออภัยเนาะสำหรับคนที่อยากรู้ว่า เอ้าตั้งแต่ C หรือว่าตั้งแต่ E ตั้งแต่ F ไปถึง A อ่ะมีอะไรบ้างก็แนะนำไปดูคลิปเก่าผมคลิปแอบจะทำลวกๆนิดนึงนะเพราะรีบทำ <laughs> ขออภัยผมที่จริงอยากทำใหม่นะแต่คือแบบ ขี้เกียจก่อนรอให้มีแรงก่อนรอให้แบบมีคนสนับสนุนผมนิดนึงเนาะก็อยากได้มีแรงสนับสนุนนิดนึงก็แค่กดไลค์กดแชร์ตอนแรกผมก็อยากเปิด donate เนาะแต่ผมรู้สึกว่า ผมก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นผมก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นเนาะจริงๆก็อยากได้ผู้สนับสนุนใหม่ๆอะไรประมาณนี้ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ถึงเวลาสมควรที่เราต้องแยกย้ายกันไปครับผมสำหรับเนื้อหาตอนนี้ชอบหรือไม่ก็ยังไงฝากคอมเมนต์ให้ผมด้วยเนาะ เนื้อหาต่อไปน่าจะเป็น เมือง rank S น่าจะเป็นซีรีส์เมือง rank S เหมือนที่ผมเมือง rank S ในสายของแหล่งท่องเที่ยวก็มีอะไรกันบ้างนั้นเราติดตามคลิปวิดีโอต่อไปครับผมส่วนคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขต่อการเล่นเกม เล่นเกมอย่างมีความสุขและก็เล่นเกมอย่างมีแบ่งการแบ่งเวลาที่ดีครับผมส่วนตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย